ร่างกายของคนเรานั้น จะต้องคอยหมั่นทำความสะอาด ชำระ ล้างสิ่งสกปรกอยู่เป็นประจำทุกๆวัน ข้อนี้ฉันใด จิตใจของคนเราก็เช่นเดียวกัน จะต้องคอยหมั่นทำความสะอาด โดยการหมั่นสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นวิธีที่จะชำระล้างจิตใจของเรา ให้ปราศจากกิเลส อันเป็นมลทินของใจ ให้หลุดร่อนออกไป ทำให้ใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งมวล ซึ่งการทำอย่างนี้ เป็นภารกิจหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก แล้วก็ทำควบคู่กันไปกับภารกิจ ในชีวิตประจำวัน ธุรกิจกับจิตใจ ต้องไปด้วยกัน ฝึกฝนอบรมใจกันไป จนกระทั่งติดเป็นนิสัย เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เหมือนลมหายใจของเราที่ขาดไม่ได้ หากทำได้อย่างนี้ เราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย อิติวุตกะว่า บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมปรารถนาอภิชาตบุตร อนุชาตบุตร ไม่ปรารถนาอวชาตบุตรผู้ตัดสกุลเลย บุตรทั้งหลายเหล่านี้แล มีอยู่พร้อมในโลก บุตรเหล่าใดเป็นอุบาสก มีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล รู้ถ้อยคำปราศจากความตระหนี่ บุตรเหล่านั้น ย่อมไพโรจน์ในบริษัททั้งหลาย เหมือนพระจันทร์พ้นจากหมู่เมฆ ย่อมไพโรจน์อยู่ฉะนั้น ต้นไม้ถ้าออกผลไม่ดี ก็มีแต่จะถูกโค่นทิ้ง ตรงกันข้าม ถ้ามีผลดก มีรสหวานมันอร่อย เจ้าของก็อยากจะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน ทนุถนอมให้คงอยู่ได้นานๆดังนั้น ต้นไม้จะได้รับการบำรุงนานเพียงไร ก็ขึ้นอยู่กับผลของต้นไม้นั้น คนเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าลูกทำดี เป็นคนดี คนทั้งหลายก็ย่อมชื่นชมมาถึงพ่อแม่ว่าเลี้ยงลูกดี ทำให้ท่านได้รับความชื่นอกชื่นใจความสุขกายสบายใจก็จะติดตามมา ลูกไปทำความดี สั่งสมบุญกุศลที่ไหน พ่อแม่ก็พลอยได้รับบุญตามไปด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงชี้ให้เห็นว่า สิริมงคลของคน ที่เป็นพ่อแม่นั้นน่ะอยู่ที่ลูก และในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่ป้องกันแก้ไข ให้ลูกเป็นคนดี เป็นลูกแก้วแล้วแล้วก็ อัปมงคล ก็จะมาถึงพ่อแม่เช่นกัน เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงทรงแบ่งประเภทของบุตรไว้สามจำพวกด้วยกันคือ ประเภทแรก ถ้าเรียกว่า อภิชาตบุตร บุตรที่มีคุณธรรมความดีสูงกว่ามารดาบิดา เป็นบุตรชั้นสูง ที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วงตระกูล ประเภทที่สอง อนุชาตบุตร บุตรที่มีคุณธรรมเสมอด้วยมารดาบิดา เป็นบุตรชั้นกลาง พอที่จะรักษาวงตระกูลไว้ได้ ส่วนประเภทสุดท้าย อวชาตบุตร บุตรที่มีคุณธรรมต่ำกว่าพ่อแม่ เป็นบุตรชั้นล่าง ที่มักนำความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูล สำหรับวันนี้ เรามารับฟังเรื่องราว ของพระเถรีรูปหนึ่ง ท่านมีชื่อว่า พระวัฑฒมาตาเถรี ซึ่งท่านนอกจากจะเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้แก่บุตรของตน โดยการยกตนให้พ้นจากกองกิเลสแล้ว ท่านยังเป็นกัลยาณมิตรให้กับบุตรของท่านอีกด้วย เรียกว่าเป็นที่พึ่ง ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น และบุตรของท่านก็ได้ชื่อว่า เป็นอนุชาตบุตร เป็นบุตรผู้เสมอกับมารดา คือ ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เสมอด้วยมารดา ดังนั้น พระเถรีรูปนี้ จึงได้ชื่อว่าเป็นแบบฉบับของแม่ผู้ให้อย่างแท้จริง เรื่องของท่านก็มีอยู่ว่า พระเถรีได้บำเพ็ญบารมี มากับพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ด้วยกัน จนกระทั่งมาถึงสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา บารมีท่านก็เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ท่านได้มาเกิดในครอบครัวตระกูลหนึ่ง ในเมือง พารุกัจฉะ พอเจริญเติบโต ได้แต่งงาน และมีบุตรหนึ่งคน ชื่อว่าวัฏฐะ แปลว่าความเจริญ นับตั้งแต่นางมีบุตรแล้ว ชาวบ้านจึงเรียกนางว่า วัฏมาตา หมายถึง มารดาของวัฏกุมาร วันหนึ่ง นางได้ไปฟังธรรมในสำนักของภิกษุณี ได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และเกิดความสลดสังเวช ในการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อกลับบ้าน จึงมอบบุตรให้แก่พวกญาติดูแล และตัดสินใจออกบวชเป็นภิกษุณี เมื่อบวชแล้ว ท่านก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียร จนกระทั่งได้บรรลุอรหัตผล สำเร็จเป็นพระอรหันตเถรี รูปหนึ่งในพระพุทธศาสนา ฝ่ายวัฏกุมาร เมื่อเติบใหญ่รู้เดียงสาแล้ว ก็ออกบวช ในสำนักของพระเวทันตเถระ ครั้นบวชแล้วก็ได้ร่ำเรียน พระพุทธวจนะ จนเป็นพหูสูตร เป็นพระธรรมกถึก เป็นผู้นำด้านคันธธุระ วันหนึ่ง ท่านคิดจะไปเยี่ยมพระมารดาเถรี จึงออกเดินทางไปยังสำนัก ของภิกษุณีผู้เป็นมารดา ฝ่ายพระเถรี ได้เห็นพระลูกชายมาเยี่ยม เมื่อพระเถรีจะถวายคำแนะนำแก่พระลูกชาย จึงกล่าวว่า พระคุณเจ้าวัฏฏะ ตัณหาความทะยานอยากในโลก อย่าได้มีแก่ท่านไม่ว่าจะในการไหนๆท่านอย่าเป็นผู้มีส่วนแห่งทุกข์บ่อยๆเลย และคุณเจ้าวัฏฏะ พระมุนีทั้งหลาย ไม่มีตัณหา ตัดความสงสัยได้แล้ว เป็นผู้เยือกเย็น ถึงความฝึกฝนอยู่ ไม่มีกิเลสอาสวะ ย่อมอยู่เป็นสุข ขอพระคุณเจ้าจงพอกพูนมรรคผล ตามทางที่ท่าน ผู้แสวงคุณคือพระขีณาสพทั้งหลาย ได้ประพฤติกันมาแล้ว เพื่อบรรลุญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ ประทำที่สุดแห่งทุกข์เถิด พระเถระเมื่อฟังพระเถรีกล่าวเช่นนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่า ภิกษุณีมารดา ได้ตั้งอยู่ในพระอรหัตผลแล้ว เมื่อจะประกาศความข้อนั้น จึงกล่าวต่อพระเถรีว่า ดูก่อนพระมารดาเถรีผู้บังเกิดเกล้า การที่ท่านกล้ากล่าวความเช่นนี้กับอาตมา อาตมาย่อมเข้าใจว่า ตัณหาคือความทะยานอยากของท่านนั้น สิ้นแล้วเป็นแน่แท้ พอพระเถรี ได้ฟังคำของพระลูกชายแล้ว ก็ได้กล่าวย้ำว่า กิเลสแม้เพียงเล็กน้อยในอารมณ์ไหนๆของเรา ย่อมไม่มีเหลืออยู่เลยพระคุณท่าน และเมื่อพระเถรี จะประกาศความที่ตนหมดกิเลสแล้ว จึงกล่าวคาถาว่า พระคุณเจ้าวัฏฏะ สังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง มีทั้งอย่างต่ำอย่างกลางและอย่างสูง ตัณหาของเราในสังขารเหล่านั้น แม้เพียงเล็กน้อยก็ดี หรือเพียงอนุหนึ่งก็ดี มิได้มีเลย เราเป็นผู้ไม่ประมาทเพ่งฌานอยู่ สิ้นกิเลสอาสวะแล้ว ได้สำเร็จวิชาสาม วิชาแปดประการ และได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดา เสร็จสิ้นแล้ว พระเถระได้ทำโอวาท ที่พระมารดาเถรีกล่าวแล้ว ให้เป็นประดุจขอช้าง เอาไว้คอยเตือนสติตนเอง ให้เกิดกำลังใจ ไม่ให้ประมาท ในการประพฤติธรรม เมื่อกลับพระวิหารแล้ว ก็ตั้งใจนั่งเจริญภาวนา ในที่พักกลางวัน ได้ตั้งจิตแน่วแน่ หยุดนิ่งเข้าไปสู่ภายในไปตามลำดับ ในที่สุดก็ได้บรรลุอรหัตผล เมื่อบรรลุแล้ว ได้นึกย้อนถึงการปฏิบัติของตนก็เกิดปีติโสมนัส ได้ไปยังสำนักของภิกษุณีผู้เป็นมารดา เมื่อจะพยากรณ์พระอรหัตผล จึงกล่าวว่า พระมารดาเถรี ได้มอบอมตะธรรมอันโอฬาร ให้แก่อาตมาแล้วหนอ พระคาถาที่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน ได้แจ่มแจ้งแล้ว เหมือนบุคคลผู้หวังดีพึงอนุเคราะห์แก่กันและกัน อาตมาฟังคำสอนของท่านแล้ว ก็ถึงความสลดสังเวช ได้บำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุธรรมอันเกษม อันปลอดภัยจากโยคะกิเลส อาตมาผู้ถูกตักเตือนแล้ว มีจิตเด็ดเดี่ยว ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน ได้บรรลุถึงความสงบอันสูงสุดแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระเถรี เป็นต้นแบบของมารดาผู้ให้อย่างแท้จริง เพราะนอกจากจะเป็นต้นแบบทางกายแล้ว ท่านยังเป็นต้นแบบทางใจอีกด้วย คือ นอกจากจะให้กำเนิดกายเนื้อแล้ว ยังให้กำเนิดกายธรรม แก่บุตรอันเป็นที่รัก โดยได้เป็นยอดกัลยาณมิตรให้แก่บุตร ได้มอบอริยทรัพย์ภายใน คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน นับว่าเป็นการให้ที่ประเสริฐที่สุด ที่มารดาบิดาจะพึงให้แก่บุตรธิดา เพราะการให้ทรัพย์สินภายนอก ก็แค่หล่อเลี้ยงสังขาร ไปได้ภพชาติหนึ่งเท่านั้น ยังไม่สามารถทำให้พ้นจากภพทั้งสามไปได้ แต่การให้อริยทรัพย์ภายในนั้น จะทำให้บุตรธิดา สามารถเอาตัวรอดปลอดภัยจากสังสารวัฏนี้ได้ ดังนั้น ก็ให้ลูกทุกคน ดูพระเถรีเป็นแบบอย่างกันนะจ๊ะ นอกจากจะเอาธรรมะมาเป็นที่พึ่งแก่ตนเองแล้วเนี่ย ยังได้ธรรมทานเป็นที่พึ่งแก่หมู่ญาติ และชาวโลกอีกด้วย ฉะนั้น ให้มันฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันให้ได้ทุกๆคน จะได้มีธรรมะ เป็นที่พึ่ง ทั้งแก่ตนและชาวโลกกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ